สาวๆ เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าเจ้า Sleeping Mask เนี่ยเขามีดียังไงทำไมเราต้องใช้จริงๆอ่ะเราใช้แค่ night cream ก็พอละมั้ง สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกิฟในช่วง Marketing เชื่อกันว่าหากเรานอนเร็วเท่าไหร่ก็จะทำให้สุขภาพใบหน้าของเรานั้นยิ่งฟื้นฟูได้ดีขึ้นเพราะว่าขณะที่เรากำลังนอนหลับฝันดีนั้นร่างกายของเราผลิตสารตัวหนึ่งออกมานั่นก็คือ growth hormone ค่ะซึ่งเจ้า growth hormone เนี่ยเป็นสารที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายแล้วก็เป็นสารที่ช่วยในการเจริญเติบโตอีกด้วยแถมยังช่วยชะลอความแก่ของผิวได้อีกด้วยนะแล้วรู้ไหมคะ growth hormone จะหลั่งออกมามากในช่วงเวลาไหนลองทายเล่นๆกันสิคะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเฉลยตอนเที่ยงคืนค่ะแต่ว่าเราจะนอนตอนเที่ยงคืนก็ไม่ได้นะซึ่ง growth hormone เนี่ยจะหลั่งตอนที่เราหลับลึกไปแล้วเท่านั้นนะคะหากเรานอนตอนเที่ยงคืนแล้วเรายังหลับไม่ลึกหลับไม่สนิทดีนี่ growth hormone เขาไม่หลั่งนะเพราะฉะนั้นเราต้องนอนก่อนเวลาที่ growth hormone จะทำงานประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะดังนั้นเวลา4 ทุ่มเราก็เตรียมตัวนอนกันได้แล้วค่ะพอเราหลับลึกนะคะถึงเวลาเที่ยงคืน growth hormone ก็จะหลั่งมาเป็นจำนวนมากแล้วก็ทำงานพอดีแต่ว่าพูดแบบนี้เหมือนง่ายใช่ไหมคะทุกคนแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะพอ4 ทุ่มเราล้มตัวนอนปุ๊บถามว่าเรานอนหรือยังกิฟเชื่อว่าหลายคนเป็นเหมือนกิฟเลยเราก็ส่อง Facebook ใช่ไหมคะส่อง Facebook ตามด้วย IG ตามด้วย TikTok เลื่อนไปเลื่อนมาเพลินเที่ยงคืนตีหนึ่งไปแล้วไม่ได้หลับสักทีฮันแน่เป็นเหมือนกันใช่ไหมล่ะซึ่งพฤติกรรมตรงนี้นะคะอาจส่งผลต่อสุขภาพผิวของเราทำให้ผิวหน้าของเราสึกหรอแล้วก็เริ่มมีริ้วรอยต่างๆตามมาดังนั้นนะคะจึงมีการคิดค้นผลิตภัณฑ์สุขภาพเพื่อที่จะบำรุงผิวหน้าให้มีสุขภาพที่ดีซึ่งหลายแบรนด์นะคะออกผลิตภัณฑ์ออกมามากมายจนกระทั่งมาเป็นผลิตภัณฑ์ล่าสุดที่ยอดฮิตในปัจจุบันเลยนั่นก็คือ Sleeping Mask นั่นเอง Sleeping Mask นะคะเป็นครีมที่เอาไว้ทาหน้าแล้วก็นอนหลับไปทั้งคืนเลยตื่นเช้ามาก็ค่อยล้างออกซึ่ง Sleeping Mask เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ง่ายมากๆเลยนะคะไม่เหมือนแบบ mask sheet ที่แบบพอกหน้าไปแล้วก็ต้องแบบรอเวลา15 นาทีแล้วก็ค่อยลอกออกพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วอะหลายคนนะคะก็อาจจะเกิดความสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันต่างกับ night cream ยังไงในเมื่อทาตอนกลางคืนแล้วก็ล้างออกตอนเช้าเหมือนกันซึ่ง night cream กับ Sleeping Mask นะคะจะมีจุดต่างกันเล็กๆค่ะ night cream นะคะจะต้องใช้คู่กับ day cream เพื่อที่จะให้ครีมอะค่ะไปเสริมประสิทธิภาพของกันและกันแต่ว่า Sleeping Mask เนี่ยไม่ต้องใช้คู่กับตัวไหนสามารถใช้เดี่ยวๆได้เลยและอีกหนึ่งอย่างที่แตกต่างกันนะคะก็คือ Sleeping Mask จะมีความบางเบากว่าแล้วก็สารสกัดที่เข้มข้นกว่าค่ะถามว่าทำไม Sleeping Mask ถึงฮอตฮิตแล้วก็นิยมในสาวๆมากๆเพราะว่า Sleeping Mask เนี่ยเขาสามารถช่วย boost ผิวหน้าเรานะคะได้อย่างเร่งด่วนเลยค่ะเหมาะสำหรับสาวๆที่แบบมีผิวหน้าโทรมผิวหน้าเสียนะคะมากๆหรือว่าต้องการที่จะแบบใช้หน้าออกงานในวันต่อไปนะคะก็สามารถพอก Sleeping Mask นะคะนอนแล้วตื่นมาคือหน้าเด้งหน้าใสได้เลยละค่ะและล่าสุดนะคะนักวิจัยของเราแอบซุ่มทำงานวิจัย Sleeping Mask สูตรใหม่ออกมาบอกเลยว่าสูตรนี้น่าสนใจมากๆและผลิตภัณฑ์ที่กิฟกำลังพูดถึงอยู่นะคะก็คือ Exclusive Golden Mask เป็น Sleeping Mask สูตรใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ที่มีคุณสมบัติช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับผิว ช่วยให้ผิวได้รับการปลอบประโลมฟื้นฟู และช่วยให้ผิวมีสุขภาพดีได้จากภายในเลยล่ะ นอกจากผิวที่สุขภาพดีแล้วนะคะ ยังส่งผลให้ผิวกระจ่างใสเปล่งปลั่งและยังช่วยกระชับรูขุมขนให้ผิวดูเรียบเนียนได้อย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยสารสกัดจากทองคำบริสุทธิ์และสารสกัดจากอัญมณี 6 ชนิด มีส่วนผสมของวิตามิน B3 วิตามิน E เบต้ากลูแคน และก็สารสกัดจากเห็ด เรามาดูเนื้อกันค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ เมื่อบีบออกมา เราจะเห็นเนื้อสีขาว เหมือนครีมปกติทั่วไปเลยใช่ไหม แต่ว่าพอเกลี่ยแล้วอะทุกคนเห็นไหมคะ เนื้อจะค่อยๆ กลายเป็นสีทอง สูตรนี้เป็นมาร์คที่มีเนื้อค่อนข้างเข้มข้นเลย แต่ว่าเกลี่ยง่ายซึมเร็ว ซึ่งตัวทองนะคะจะไม่สามารถซึมลงบนผิวได้นะคะ จะเคลือบอยู่บนใบหน้าเพื่อบำรุงผิวหน้าให้กับเราค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Exclusive Golden Mask สูตรนี้น่าทำแบรนด์กันไหมคะกิ๊บเห็นแล้วยังอยากทำแบรนด์เลยค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็แตกต่าง หากผู้ประกอบการท่านใดนะคะกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่มีจุดต่างจุดขายนะคะกิฟก็แนะนำ Golden Mask ตัวนี้เลยค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะทดลองใช้สินค้าก่อนหรืออยากปรึกษาทำแบรนด์นะคะ ก็สามารถ add ไลน์ตรงนี้นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ก่อนค่ะ หรือหากลูกค้าท่านใดอยากมาปรึกษาพูดคุยกันแบบตัวต่อตัว มาดูสินค้ามาทดลองสินค้าจากสินค้าจริง ๆ เลย ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Cosmania นะคะออฟฟิศของเราอยู่ที่ตึกอมรินทร์ชั้น 5 ติดกับ BTS ชิดลมเลย เดินทางได้สะดวกมากๆ ไว้มีโอกาสกิฟจะพาทุกคนไปชมออฟฟิศใหม่กันนะคะสำหรับวันนี้กิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งติ๊งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน